ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Master Pool นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น PUBG นะครับ เมื่อวานผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ ลงคลิปการปรับตั้งค่าความไวนะครับ ผมรู้การสเปรย์คูณ4ให้นิ่งแล้วครับ แต่ผมก็สเปรย์ได้อยู่ แต่มันก็ไม่ได้นิ่งมากขนาดนั้นนะครับ นั่นแหละครับ ประมาณนั้น ความไวที่ผมปรับนะครับ คูณ4นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะ ความเร็วหมุนกล้องคูณ4 6นะ ความเร็วหันจอเมื่อยิงคูณ4 5นะครับ สำหรับผมนะ แต่ก็สามารถเอาไปปรับตามกันได้ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสเปรย์คูณ4ให้ดูกันนะ แล้วก็จะมาเล่นด้วย ทุกคนมันมีนี่มาใหม่ด้วยทุกคน แต่ผมไม่อยากไปทุกคน ไปยังไง ผมก็คิดว่าผมต้องตายแน่นอน โดดทีไรตายทุกทีอะ ปืนมันเยอะนะทุกคน แต่ว่าคนอื่นแบบมันมาแย่งอะไรก่อน แล้วตอนนี้เพื่อนพาผมโดดเมืองแถวไหนก็ไม่รู้ ปืนยังไม่มีเลยทุกคน มันช่างน่าสงสาร เฮ้ยทุกคนปืนไม่มี เราวิ่งไปไกลเลยดีกว่า โอ้ย ฝ่าจะเข้าวงได้ไกลนะเนี่ย ใครโดดตรงนี้แล้วรอดมั่งครับเนี่ย ถ้าฝีมือโหดๆอะโดดแล้วรอดแน่นอน ผมรับประกัน แต่ถ้าฝีมือแบบปานกลางก็น่าจะได้อยู่มั้ง แต่ถ้าฝีมือเพิ่งเล่นนี่ อย่าเสี่ยงเลยนะครับ แรงตกขึ้นมาไม่คุ้ม แต่ถ้าเขาไม่ซีเรียสเรื่องแรงก็เล่นเอาตายแบบตายๆเลย ทุกคนต้องการ M4 มากเลย บ้านหลังนี้มีกี่ชั้นเนี่ย อ๋อ มันอยู่คนละบ้านกัน อ๋อ หลังเดียวกันแต่คนละพื้นที่ ผ้าพันแผลเราใช้แค่ 10ก็พอแล้ว เราจะต้องหา ของให้ฟูๆแล้วก็รถหนึ่งคัน ทุกคนมีคนด้วย เอาแล้ว บวกกันแล้ว สวยสวย ทุกคนเราต้องไปช่วยเพื่อนแล้ว ขอ AK อีกสักกระบอกหนึ่งแล้วกัน น่าจะช่วยได้ เมื่อกี้ผมเจอคนยิงมาเสียงตรงแถวนี้เลยทุกคน เสียงมันอยู่แถวเนี้ยคนเมื่อกี้ แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเพื่อนผมยิงไปแล้วมั้ง โอ้ทุกคนบอกสาม เดี๋ยว มันคือปืนอะไร ทุกคนปืนก๊อก ใครรู้จักปืนก๊อกมั่งครับ ปืนก๊อกน้ำอ่ะ หยอกหยอกหยอก ปืนก๊อกคือปืนพกที่รวยที่สุด แต่ไม่รู้นะครับว่าแรงที่สุดหรือเปล่า AK ผมไม่ชอบใช้ กล้อง ผมชอบไม่ใช้กล้อง ผมชอบใช้แบบเปล่าๆเพียวๆ แต่ ผมใช้สองกระบอกไง ผมก็เลยต้องใช้หนึ่งอันกับไม่ใช่หนึ่งอัน ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงผมใช่ไหม <coughs> ของฟูมากเลยทุกคน เรื่องของนอกกายนะครับ อย่างเช่นกระเป๋าหมวกเกาะอย่างเงี้ยฟูมากเลยทุกคน แต่เรื่องปืนนี่ไม่ฟูเลย ของแต่งปืนก็ฟูแต่ปืนไม่ฟู แม็กเทป2อันแล้วทุกคน พยาบาลเยอะแยะ ผมเก็บกระสุนสีเขียวเพื่อ เพราะด่านนี้กระสุนสีเขียวน้อยมากเลยทุกคน ทุกคนควรจะเก็บเผื่อไว้สัก100นัด เพื่อ ตอนแรกทุกคนอาจจะเล่น AK อยู่ หรือปืนอะไรก็ได้ แต่ถ้าทุกคนคิดว่าทุกคนอาจจะเจอ M4 ทุกคนก็เก็บกระสุนเขียวเผื่อไว้ก่อน เนี่ยครับผมเจอสกาแล้ว เหมือนเพื่อนผมเบอร์1เขาจะเข้าวงแล้วนะ ได้เพื่อน เพื่อนทิ้งเราใช่ไหมเพื่อน โอ้ยทุกคนบอทมา น่าเบื่อจริงๆเลยบอทนี้ ถ้า GM เขาปรับบอทโหดๆกว่านี้ แบบโหดแบบยิงทีละ ยิงโหดๆนี่ น่าจะ แตกกันมั้งเนี่ย บอทนะครับ ผมเคยเห็นสำหรับผมบางทีนะ บอทบางทีก็มาตอนที่เขาบูกัน แล้วผมนกอะ ใช่ไหมแล้วพอผมนกปุ๊บบอทก็มาแจมด้านหลัง อย่างชอบเลยนะครับทุกคน ทุกคนเราเจอหมวกสาม เรามาให้เพื่อนก่อน คือผมไม่ได้เปิดไมค์นะ ถ้าผมเปิดแล้วเราก็อาจจะได้ยินเสียงเพื่อนแต่ ทีแรกเพื่อนพูดไงแต่มันไม่พูดแล้ว แต่เพื่อนไม่พูดแล้ว ก็เลยก็ไปเปิดได้แล้ว ผมต้องหารถแล้วทุกคน มันไม่ได้การแล้ว รถต้องมาแล้วทุกคน ฟาร์มบ้านหลังนี้เสร็จผมวิ่งหารถแล้ว เก็บผิด ไปแล้วทุกคน ได้เวลาสปีด เส้นนี้ไม่เห็นมีรถเลยทุกคน มาทุกคน ถ้าเรานึกว่ามันเป็นยานอวกาศก็มันจะเป็นยานอวกาศ ขอโทษด้วยนะครับ เนี่ยผมไม่อยากเปิดไมค์เพราะอย่างเงี้ย มันจะรบกวน เดี๋ยวทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงผม ในเมืองยังไม่หมดอีกเลยเนี่ย คนมันวิ่งจุกเก่งขนาดนั้นเลย ไหนเพื่อนหลังก็หนีเหรอ ทุกคนไม่เห็นเจอรถเลย เจอรถแล้วทุกคน เหมือนปั๊มน้ำมันนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะทุกคน ทุกคนเหมือนปั๊มนี้เหมือนจะมาใหม่ใช่ไหมทุกคน คอมเมนต์บอกหน่อย มาใหม่หรือของเก่าเนี่ยผมก็ไม่รู้ แต่ผมคิดว่ามันมาใหม่ มันมีตู้ไอ้นี่มาด้วย แต่ปั๊มน่าจะปั๊มแบบทรงเดิม ทุกคนแล้วก็มีหน้าใหม่ ไปเลยทุกคนเข้าวง ผมไม่ชอบรถคันนี้เลยทุกคน มันดูเป๋ๆ เนี่ยเวลาเลี้ยวนิดหน่อยมันเป๋เหมือนดิฟเลยทุกคน เราจะขับปีนตามยานอวกาศ ผมเรียกว่ายานอวกาศนะทุกคน เนี่ยทุกคนที่มันลอย เอ้า ผมเข้าวงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วของสิ่งนี้มันลอยอยู่ตรงไหนอะ โอ้โห ทุกคนโบเลย โบเลยนะครับ เฮ้ย อ๋อ ผมดูแลทุกคน ถ้านี่บินไปแล้วตรงนี้มันจะเปิดใช่ไหมทุกคน ทุกที่ผมมามันไม่ได้เปิดอะ ของก็ฟูนะ ถ้ามันยังอยู่อะ ถ้าคืนตัวนั้น ทุกคนเรียกว่าอะไรคอมเมนต์ให้ผมด้วย นั่นอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่เกาะรู้สอง กระเป๋าเยอะมากเลยทุกคน 2 กับ 1 3ไม่มี 3ถ้า3มีก็น่าจะมีจากตรงนี้ เนี่ยทุกคน เอ้ย ทุกคน ขอโทษด้วยนะครับที่พูดผิด ผมชอบรถคันนี้มากกว่า แรงมากเลยทุกคนคันนี้ เสียงผมก็ชอบ ขอโทษด้วยนะครับที่มีเสียงทักมา เนี่ยทีแรกผมนึกว่าตรงนี้เป็นรางรถไฟนะทุกคน เลือดลดได้ไงนะทุกคน ผมว่าผมจะขึ้นไปเล่นบนภูเขานะทุกคน เฮ้ยทุกคน บอท ผมนึกว่าคน มีหมวกสามนะทุกคน คือคูณ6เพื่อนมีคูณ6ด้วย ผมว่าเกมนี้ผมจะได้รีวิวคูณ4ไหมทุกคน ผมคิดว่าผมจะได้รีวิวหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าคลิปนี้ผมไม่ได้รีวิวนะทุกคน ก็ขอประทานโทษจะเป็นคลิปหน้าแทนละกัน คลิปนี้ผมยังไม่เจอคูณ4เลยทุกคน สกัด เราจะมารอสกัดตรงบนภูเขานะ โอ้ สิ่งก่อสร้างจะหายอีก30วิ เฮ้ยทุกคน มันมีคนโดดลงมายัง 30วิ ถ้ามันโดดมาตรงนี้ทุกคน ชีวิตผมจะจบไหมเนี่ย ผมรอดูอยู่ เอา มาดิ ลงมาเลย 500เองนะทุกคน เริ่มไกลเรื่อยๆแล้วนะ กลัวทุกคน เขาปล่อยคนลงมาแล้ว อ้าว ผมไม่รู้ด้วยผมมองไม่เห็นอะ ผมจะให้เพื่อนขึ้นเขามาอยู่เป็นเพื่อนนะ ถ้าผมมี sniper นี่อย่างชอบเลยทุกคน แล้วขึ้นทางไหนเนี่ย เอาเฮ้ย เอา ทุกคนมันไม่มีทางขึ้นอะ โอ้ยเกิน อ๋อผมขึ้นได้แหละ การขึ้นภูเขาเราอย่าไปวิ่งนะ โดดย่องๆไปทุกคน โดดย่องๆ มันก็ไม่ใกล้มันก็ใกล้กับรถเรามากเลย ถ้าเราโดนยิงนี่ ในรถอะ ถ้าเราโดนยิงเราก็โดดขึ้นรถได้เลยนะทุกคน นั่นไงรถ เรามาส่องดูคน เฮ้ย คนไหมเนี่ย ยิงไกลเกินนะทุกคน ถ้ามีคนอยู่ในเมืองนี้แล้วเขามันกำลังบวกกันอยู่เนี่ย ถ้าผมมี M4 คูณ4หรือคูณ6นะสเปรย์มันเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนผมต้องเข้าวงแล้วทุกคน การลงเขานะเราอย่ารีบแต่ตอนเนี้ย ผมรีบเกินไป จะทิ้งเพื่อนดีไหมทุกคน โอ้กดผิดอีกแล้วเกิน airdrop ตก airdrop ตกตรงไหนนี่ เรารอเก็บอยู่ เอาทุกคนรถไปไหน airdrop ตกทิศนู่นนะทุกคนไกลเกิน เบิร์นซะ ติดอะไรไม่รู้ทุกคนน้ำมันจะหมดเลย รถแรงเหลือเกิน รถแรงเหลือล้น ทนเหลือหลาย โอ้โอ้โอ้ทุกคนทุกคน ใครเคยเป็นแบบนี้มั่ง แล้วสักพักรถมันก็จะระเบิดนะ ทุกคน มันแรงอะไรเบอร์นี้ เดี๋ยว ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมทุกคน มีใครเห็นเหมือนผมบ้าง น้ำมันเมื่อกี้มันเหลือ นิดเดียวเองนะทุกคนแล้วมันเพิ่มมาได้ไง เพื่อนเติมให้หรือรถมันหล่อนนะ โอ้โห เพื่อนอย่าเติมเลยเติมแล้วรถมันก็เป็นอย่างนี้ ทุกคนอยากเล่นเอาชีวิตรอดไปด้วยหรือแข่งรถไปด้วยไหมครับ นี่ครับเพื่อความมัน ไม้วัดหายด้วย ไปทุกคนมีคนยิง flare กัน กำลังจะมา เฮ้ยมีคนทุกคน มีคน เราจะเข้าไปบุกยิงเขานะครับ เราควรดูก่อนนะครับว่าเขาไม่ ทุกคนเราโดนทิศอื่นแจม ชิบหายแล้วไง โอ้แล้วเขาอยู่ทิศเขาแบบไกลมาก เราไม่ควรจะไปสุ่มเสี่ยงกับเขานะ ไปเพื่อนขึ้นรถ เพื่อนเร็วๆดิ รถใกล้จะพังแล้วเพื่อน โอ้สเปรย์คูณ6เหรอพี่เก่งจัง ทุกคน ดูเขาสเปรย์คูณ6ดิ เก่งแค่ไหนทุกคนทำได้ขนาดนี้ เก่งเบอร์ไหนทำได้ขนาดนี้ ไงผมว่าแล้ว ผมขอโทษด้วยนะทุกคนที่มีคนทักมา ไปวิ่งเลยเพื่อน โอ้ทุกคน เขาโปรหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนผมขอ เปิดโหมดห้ามรบกวนก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนอาจจะรำคาญเพราะมันได้ยินเสียงตึ้งติ้งตรงตัง กะละมังตรงเต็ง โอ้โห เบอร์3เอ้ย ผมขอโทษด้วยนะทุกคน มันเป็นสิ่งผิดพลาดของเบอร์3นะ ผมว่าผมไม่ได้ผิดนะ เบอร์3ผมให้เขาวิ่งตามมา เขาแบบ เขาคิดว่าเขาเก่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ ผมขึ้นไปบนภูเขานู้นดีกว่านะทุกคน เพราะว่าเราอาจจะได้อยู่กลางวงอย่างนี้ เหลือ11คน มี2ตี้นะครับครบมี2ตี้ครบตี้กับ1ตี้2คนนะแล้วก็มีผมคนเดียว แล้วเขาบวกกันเละนี่ เหลือ2คนนี้ผมไหวอยู่นะ นิดหน่อย เอา airdrop สวยแล้วไงทุกคน ผมกะจะขึ้นไปแอบอยู่บนภูเขาอะ และคือ airdrop ดันมาอะไรตอนนี้ แล้วคือผมจะดักคนแบบเจอ airdrop เนี่ยนะ ชิปหายแล้ว เราเจอคนแล้ว ไม่ต้องไปหาก็รอดแล้ว เหมือนเขาจะโดนเราหลอกล่อแล้ว ขึ้นไม่ได้ทุกคน ขึ้นไม่ได้เลย สักที่ เขาขึ้นกันไปได้ไง เขาขึ้นไปได้กันไปได้ไง เฮ้ย พวกนายนี่เก่งเกิน เก่งเรือล้นทนเรือหลายเลย ทุกคนเขาขับขึ้นไปได้ไง ในเวลา เฮ้ยทุกคน เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราอะขึ้นมาอยู่ บนยอดเนี่ย ผมขึ้นมาอยู่ยันบนยอดนี้ได้ไงกันนะทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปมั่ง กูกลัวอยู่ด้วยนะทุกคน เขากล้าขึ้นไปกันได้ไง ตกอีกแล้ว อยากรู้จริงๆ จะตายแล้วเนี่ยทุกคน ตอนนี้ผม ลองจากแชมป์ก็ได้ ผมยอมเลยเนี่ย การขึ้นภูเขาฝีมือเขา สุดยอดจริง งั้นเราขึ้นฝั่งนี้ดีไหมทุกคน เออ เราจะขึ้นทำไมฝั่งนั้นฝั่งเดียว เออ เราขึ้นฝั่งนี้ก็ได้นี่หว่า เราก็สามารถขึ้นฝั่งนี้ได้นี่ เอาเฮ้ย ขึ้นยังไงขึ้นไม่ได้ เพราะอะไร งั้นเราดักอยู่ตรงนั้นแหละทุกคน ทุกคน เสียเฟลเลยนะทุกคน บ๊ายบายทุกคน